กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Hypnose ค่ะ จาก Lancôme นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Passion Flower นะคะ Jasmine Gardenia Vanilla แล้วก็ Vetiver ค่ะ ตัวนี้เขาเปิดมาด้วยความ floral นะคะ เราคิดว่าก็จะมี Gardenia แล้วก็ Passion Flower Passion Flower มันเป็นดอกไม้สีม่วงๆนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้อุ่นๆค่ะ พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่นวานิลาอ่อนๆก็จะค่อยๆปนเข้ามาวานิลาคือแบบไม่ได้มาแบบหวานแรงหวานเลี่ยนนะคะ คือเขามาแบบอุ่นๆ มีความ woody powdery นิดๆปนเข้ามาด้วย คือเป็นกลิ่นที่มีความแอบเซ็กซี่ ดูแบบว่ามีระดับแบบเซ็กซี่แบบว่าแบบไม่ได้แบบตะโกนว่าเซ็กซี่ แต่ว่าแบบเรารู้ว่าแบบเขามีความเซ็กซี่หน่อยๆค่ะ เหมาะสำหรับงานกลางคืนนะคะ ไปทานข้าว